ดื่มน้ำน้อยเสี่ยงภาวะไตเสื่อม
แล้วปริมาณน้ำเท่าไหร่ครับที่คนเราต้องการต่อวัน
ปริมาณน้ำที่คนเราต้องการต่อวันเนี่ยจริงๆมีสูตรคำนวณตามน้ำหนักตัวนะครับเรียกว่าสูตร Holiday Segar
ซึ่งสูตร Holiday Segar Score เนี่ยเขาคิดจากปริมาณน้ำที่ร่างกายต้องการจริงๆต่อวันเป็นอย่างน้อยแต่คนเราเนี่ยเราทำ activity เราทำกิจกรรมตลอดเวลา
เหงื่อออกเยอะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยบอกว่า 2-3 ลิตรต่อวันนี่คือเป็นปริมาณพื้นฐานสมมติว่าหมอภัทรน้ำหนัก60 20 กิโลกรัมแรกต้องได้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรต่อวันแต่ว่าอีก 40 กิโลกรัมที่เหลือก็ต้องเอา
40 กิโล
40 เนี้ยมาคูณกับ 20 ซีซีก็จะได้ปริมาณ 800 ซีซีเอา 1,500 ไปบวกกับ 800 ก็จะได้ 2,300 ซีซีประมาณ
2.3 ลิตรต่อวัน
2.3 ลิตรนั่นเอง
ถ้าสมมติว่ารู้สึกไม่แน่ใจว่าดื่มน้ำเพียงพอหรือยังเนี่ยจริงๆเราตรวจได้นะครับว่าร่างกายเราเนี่ยมีน้ำเพียงพอไหมเราเรียกว่าการวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายที่จะรู้ว่ามีมวลไขมันเท่าไหร่มีมวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่และมีปริมาณน้ำในร่างกายเพียงพอหรือเปล่าครับ
เราถึงจะได้รู้ว่าตอนนี้เราดื่มน้ำเพียงพอแล้วหรือยัง